หลวงปู่ทิมครั้งแรกที่เราเราเล่นเนี่ยกับเหรียญผูกพัดนี่แหละเพราะว่าเราได้ยินประสบการณ์ว่าเหรียญรุ่นเนี่ยประสบการณ์เยอะ แล้วก็เป็นเหรียญที่วัดสร้างเองและงานใหญ่ด้วยงานผูกพัดสีมาใช่ไหม
อืม อืม ครับ
เราก็อยากจะได้ไงเพราะว่าคือวัดสร้างเองด้วยใช่ไหม
ครับ
แล้วแล้วก็พูดง่ายไปมีไม่ใช่พุทธพาณิชย์อ่ะไม่ใช่เซียนสร้าง
ครับ อ่าครับครับครับ
ใช่ไหมแล้วก็ มีเสียงเล่าลือเล่าอ้างไว้ว่าประสบการณ์เยอะ
เออเป็นเหรียญประสบการณ์
ประสบการณ์เราก็อยากได้แล้วก็เริ่มเก็บหลวงปู่ทิมเหรียญผูกพัดเป็นเหรียญแรก
ครับ อ๋อเหรอพี่
เป็นเหรียญแรกเลยที่เก็บ
เริ่มจากเหรียญผูกพัดเหรอ
ผูกพัดเลยแต่ก็ปีน่าจะเป็นปีสองห้า
ปีสองห้า
สองห้าเราย้ายตั้งย้ายจากแบงค์เทพแปดริ้วมาอยู่แบงค์เทพบางปะสร้อย
อ๋อ
ก็เริ่มเก็บตั้งแต่นั้นเลยเพราะที่เก็บจากส่วนใหญ่เก็บจากแผงพระเครื่องวัดกำแพง
อ๋อเท่าไหร่พี่ตู้ตอนนั้น
เจ็ดร้อย
เหรียญผูกพัด
ไปห้าร้อย
เหรียญห้าร้อย
ห้าร้อยเหรียญละห้าร้อยบาท
อ๋อพี่ตู้เก็บได้กี่เหรียญ
ตอนนั้นเก็บได้เป็นร้อย
โอ้เป็นร้อยเลยเหรอพี่
เป็นร้อยเพราะคนที่ส่งผมก็คือเคยไหมอย่างกฎพนัสเนี่ยมาคนส่งแล้วก็เอาจากอ้วนเหรียญบ้าง
อ๋อ ครับ
คือในแผงวัดกำแพงเนี่ยใครมีเนี่ยผมเช่าหมดเหรียญละห้าร้อย
ครับ
ใช่ไหมเราเก็บผูกพัดเนี่ยแล้วตอนหลังเนี่ยพอเก็บผูกพัดไปเก็บไปเก็บมาเนี่ยเจอกฎบอกกฎทำไมมีเหรียญไม่ไม่มีเหรียญผูกพัดมาให้เราบ้างเลย
อืม
เขาบอกตอนเนี้ย อ้วนอ้วนที่ขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยมันซื้อเจ็ดร้อยซื้อดีกว่าพี่
อ๋อ
มันก็เลยไปส่งให้อ้วนมอเตอร์ไซค์รับจ้างใช่ไหมผมก็คิดเอ๊ะอ้วนขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างมันจะเช่าไปทำไม
ครับ
ใช่ไหมอาชีพเข้าตั้งเจ็ดร้อยตัดหน้าเราด้วย
ครับ อืม
พอดีวันนั้นผมเจออ้วนมอเตอร์ไซค์บอกอ้วน ทำไมนายมาซื้อเหรียญผูกพัดเหรียญได้เจ็ดร้อยวะเนี่ย
ครับ
เขาบอกไม่ใช่ของผมหรอกลูกพี่สั่งให้มาซื้อ
อืม อ๋อ
เขาบอกอ้าวทำไมลูกพี่สั่งให้มาซื้อล่ะเขาบอกลูกพี่มีประสบการณ์เหรียญรุ่นเนี้ย
อืมอืมครับ
ลูกพี่เนี่ยมีอาชีพรับเหมาก่อสร้าง
ครับพี่
ใช่ไหมแล้วก็วันหนึ่งเนี่ยคงไปขัดผลประโยชน์หรืออะไรก็ไม่รู้ละถูกยิงรถพรุนเลย
ครับ
รถปิกอัพแบบพรุนเลยแต่ตัวเองก็ไม่ถูกแม้แต่นัดเดียว
อ๋อประสบการณ์
แล้วมีเหรียญเออมีเหรียญผูกพัดอยู่ที่ตัวเหรียญเดียว
ประสบการณ์โดนยิง
โดนยิงไม่ถูกเลยทั้งนัดหนึ่ง
ไม่โดน
ไม่โดนเลยรถพรุนเลย
ครับผม ครับพี่
เขาก็เลยศรัทธาหลวงปู่ทิมโดยเฉพาะรุ่นเนี้ยนะ
ครับ
เขาเลยสั่งเขาไม่ได้คนเล่นพระนี่เขาดูพระไม่เป็นด้วยเขาให้อ้วนมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยมาหาให้ที
อืม ครับ ครับ อื
ใช่ไหมอ้วนมันก็มาซื้อ
ม
คือตอนแรกไปก็ ไปซื้อจากกฎเนี่ย
ครับ
กฎส่งผมที่ห้าร้อยบอกเขาให้เจ็ดร้อย ใช่ไหมกฎมันก็ส่งให้อ้วนตลอดไม่เคยผมว่าโอ้ทำไมไม่ให้ผมบอกอ้วนซื้อเจ็ดร้อย
อ๋อ
ใช่ไหม
มีคนให้
ให้ตัดราคาเราให้ราคาเราสูงกว่าดีกว่า
ให้ราคาดีกว่าเขาก็เลยไปส่งเจ้านั้นเลย
เลยส่งเจ้านั้นแต่ตอนนั้นผมก็มีตอนนั้นผมก็มีเยอะแล้วนะ
พี่ตู้ก็เลย อ๋อก็ได้เป็นร้อยแล้ว
ได้เป็นร้อยแล้วตอนนั้นน่ะมีเป็นร้อยเหรียญแล้วล่ะ
ครับ อืม
แล้วก็พูดไงว่าอ้วนมอเตอร์ไซค์ก็ตัดหน้าผมไปใช่ไหม
แล้วพี่ตู้ได้แยกบล็อกไหมตอนนั้นอ่ะยันแตกยันไม่แตก
ตอนนั้นไม่แยกเลยตอนนั้นไม่แยกเลย
ดูสวยอย่างเดียว
ดูสวยอย่างเดียวไม่มีการแยกบล็อกคอยาวคอสั้นไม่มียันตรงยันแตกไม่มีใครไม่มีแยกเลยตอนนั้นน่ะ
ห้าร้อยเท่ากันหมด
เท่ากันหมดแล้วแต่ว่าความสวยแล้วกันคือส่วนใหญ่นะมาตรฐานก็อยู่ในเกณฑ์เดียวกันนะคือห้าร้อย
ครับ อ่าครับ
คือซื้อหมดอ่ะพูดง่ายๆแต่เกิดไม่คีรู้จริงๆนะห้าร้อยผมซื้อ
ครับ
ตอนนั้นผมเก็บเยอะมากเพราะเพราะได้ยินประสบการณ์แต่พออ้วนบอกว่าลูกพี่โดนยิงโดนยิงไม่ถูกสักนัดเลยผมเก็บเพิ่มอีกเจ็ดร้อยก็เจ็ดร้อย
อืม
คือก็สู้อ่ะคือเพราะเราชอบเพราะมีประสบการณ์ปั๊บแล้วอยากได้ใช่ไหมพระอะไรที่มีประสบการณ์ผมเก็บมาถึงสองร้อยเหรียญน่ะ
อ๋อ ครับ อ๋อ ครับพี่
ตอนเนี่ยผมบอกว่าเนี่ยเหรียญผูกพัดพิตุเยอะที่สุดพูดอย่างนี้ตอนนั้นที่ผมเก็บนะ
อืม
ตอนซื้อซื้ออย่างเดียวเก็บเก็บแล้วตอนหลังมาก็เริ่มเก็บอย่างอื่น พอเริ่มผูกพัดก็เริ่มเก็บอย่างอื่น
แล้วมันเป็นรุ่นไหนต่อพี่
ที่เก็บอันที่สองก็คือเหรียญปิดตาหลังรูปเหมือน
หลังรูปเหมือน
เอ่อเพราะอันนี้มีประสบการณ์จากเพื่อน
อ๋อมีประสบการณ์อีก
จากเพื่อนผมนี่แหละคืออะไรที่ผมเช่าหลวงปู่ทิมเนี่ยถ้าประสบการณ์มีเนี่ย อันนั้นต้องเป็นอันดับที่ที่ที่ผมที่ผมจะหาอันดับแรกๆเลยที่หาก็มีปิดตาหลังรูปเหมือนนี่แหละที่เริ่มหาเพราะว่าอะไรมีเพื่อนผมอยู่คนเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ระยองชื่ออาจารย์เว้ง
ครับครับ ครับ
คือคนละคนรู้จักหมดที่อาจารย์เว้งเพราะเขาเป็นสายหลวงปู่ทิมเลยนะก็เก็บหลวงปู่ทิมมากอ่ะคืออันดับน่าจะเป็น
ครับ ครับ
top five เลยนะ
ครับ
ที่ระยองเนี่ย คืออาจารย์เว้งเนี่ยเล่าให้ผมฟังว่า เขาเนี่ยจบวิทยาลัยพละชลบุรี
ครับ
ตอนนั้นมันมีแค่อนุอนุปริญญาใช่ไหม
ครับ
แล้วก็เป็นครูสอนที่โรงเรียนที่ระยองนะ แล้วเขาก็มาเรียนปริญญาตรีเพิ่ม
ครับ
เป็นปริญญาภาคค่ำมาเรียนที่ศรีนครินทร์วิโรจน์บางแสนตอนนั้นเป็นศรีนครินทร์วิโรจน์ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มอบู
ครับ
แล้วนะเขาก็เรียนภาคค่ำคือก็นั่งรถจากระยองรถตู้จากระยองมาเรียนที่ ที่บางแสนเนี่ย
ครับ
มาทุกวันแหละ
ครับ
เรียนภาคค่ำนะ
ครับ
แล้ววันหนึ่งเนี่ยเขานั่งเช่ารถตู้มาเนี่ยมาอยู่กันมากันห้าคนเพื่อนเขาด้วยที่มาเรียนหนังสือด้วยกันเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วรถมันเกิดอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำถนนมันลื่นเนี่ยนะพลิกคว่ำอยู่ตรง ตรงแยกกระทิงลาย
ครับ
หลักหลักก็บอกหลักกิโลเมตรที่ห้าจากพัทยาไปเนี่ย
อืม
รถคว่ำกลิ้งไหลตลบเลย
ครับ
กลิ้งไหลตลบแล้วรถขึ้นมาตั้งหันหน้าไปทางระยอง
อืม
เพื่อนเขาสองคนที่นั่งบริการตาย
อ๋อเสียชีวิตสองคน
เสียชีวิตสองคนตัวเขาเนี่ยรอด
อืม
ในตัวเขาเนี่ยมีปิดตาหลังรูปเหมือนเนื้อทองแดง
อ๋อแกแขวนปิดตาหลังรูปเหมือนเนื้อทองแดง
แฝง ลูกองค์เดียวองค์เดียวเลยเพราะตอนนั้นเนี่ยแกเป็นคนระยองแกก็ไปเช่าจากวัดเลยนะเพราะว่าแกไปเอาจากวัดเนี่ย
องค์เดียว ครับ
ถูกๆอะตอนนั้นไม่กี่ตังค์เหรียญไม่กี่ร้อยบาทไม่หลักร้อยทั้งนั้นตอนนั้นตอนที่ปีหนึ่งเจ็ดแกไปปีหนึ่งเจ็ดเลย
อืม ครับ
แล้วตอนนั้นแกเก็บแกคือไม่ได้สะสมมากหรอกแกก็มีองค์สององค์อะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นเพราะแกเป็นคนระยองด้วยใช่ไหม
ครับ
แกเก็บมาแล้วตั้งนั้นหลังจากที่พอแกมีประสบการณ์เรื่องหลวงปู่ทิมองค์เนี้ยนะ แกก็เก็บหลวงปู่ทิมตลอดเลยเช่าทุกรุ่น
อืม
เช่ามาเสร็จปั๊บจนโอ้โหแกมีพระเยอะเลยแล้วกิจการแกก็ดีขึ้นแกก็ร่ำรวยขึ้นร่ำรวยผิดปกติแล้วบอกโอ้โหผมได้แต่ก็ได้หลวงปู่ทิมมาเนี่ย ร่ำรวยจนกิจการอะไรก็ดีหมดอ่ะเงินโอ้โหขึ้นมาเป็นคนรวยเลยตอนหลังแกก็ซื้อหนักๆเลยอ่ะ
อืม
ซื้อทุกอย่างของหลวงปู่ทิมอ่ะหลักแสนแกก็ซื้อ
ครับ ครับ
จนทำให้ แกตอนนี้พูดแกว่าแกอยู่ใน top five แกบอกแก top three นะแต่ผมบอกน่าจะอยู่แค่ top five มั้ง <laughs> ระยองเลยนะ
เออ
แกถือว่าแกมีพระหลวงปู่ทิมมาก
ครับพี่
นะทุกวันนี้เพราะว่าแกก็แกก็มีบางแบ่งให้พวกพวกบ้างอะไรเงี้ยนะ
อ่าครับ
ที่ขายไปเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่จะอยู่กับแกไง
ครับ
ตอนก่อนแกเคยมีศูนย์พระอยู่ที่โรงแรมสตาร์นะแล้วตอนหลังนี่แกไม่ได้ทำแล้วแกก็พระยังหมดก็ยังอยู่กับแกถือว่าเยอะมากนะเนี่ยประสบการณ์ส่วนหนึ่งที่ว่าผมเก็บปิดตังแล้วเหมือนเนี่ยเพราะว่ามีประสบการณ์จากเพื่อนผมเนี่ย
ครับพี่ ครับ
เนี่ยผมก็เริ่มชอบหลวงปู่ทิม
แล้วหลังจากนั้นสะสมอะไรเพิ่มพี่
สองรุ่นนี้ หลังจากนั้นมาก็มีดูจากหนังสือของชินพรสร้างชุดที่ชินพรสร้างชินพรสักสุติสร้างก็มีก็จะมี เอ่อเจริญพร
เจริญพร
หลักๆเหรียญเจริญพร
เจริญพรบนเจริญพรล่าง
เจริญเจริญพรบนบนล่างเนี่ยแล้วก็เจริญพรสองแล้วก็ห่วงเชื่อมเสมาอะไรเนี่ยที่ชินพรสร้างเพราะ สร้างได้สวยไง
ตอนนั้นพี่ตุ๊เช่าเหรียญเท่าไหร่
เอ่อตอนนั้นน่ะเหรียญเสมาเหรียญละร้อย
เสมาเหรียญละร้อย
เหรียญละร้อย เหรียญห่วงเชื่อมสามร้อย
หงเชื่อมสามร้อย
เอ่อเจริญพรเนี่ยผมเช่ามาเจ็ดร้อย เจริญพรบนนะเจ็ดร้อย
อืม ประมาณปีเท่าไหร่ครับ
น่าจะเป็นปี น่าจะสามสามขวานะสามสามขวาเนี่ยสามเท่าไหร่ผมจำได้แต่สามขวาประมาณสามขวา
ปีสามกว่าสามกว่า
เหรียญหลักร้อยถูกนั้นปีสามขวาเหรียญหลักร้อยอยู่
ครับพี่ ครับ
แต่ตอนนั้นผมเก็บมาหลวงปู่ทิมนี่แหละ ก็มีแล้วอยู่มาวันหนึ่ง เอ่อก็หลังจากนั้นก็ ไม่ไม่นานมาก
ครับ
ก็มีเหรียญเจริญพรเงินเข้ามาหาผม
อ๋อพี่ตุ๊
เหรียญเจริญพรเงิน
เก็บ เท่าไหร่ครับพี่ตอนนั้นเนื้อเงิน
เนื้อเงิน ตอนนั้นเนี่ยเขามาขายผมเนี่ยเขาเปิดผม ห้าหมื่นห้า ต่อรองกันไปกันมาไป ตกสี่หมื่นเก้าพันบาทพร้อมตลับทองด้วยนะ
อืม อ๋อพร้อมทองด้วย
เออแล้วเป็นเจริญพรล่างเบอร์สี่สิบสี่
โอ้โหเบอร์สวยด้วยนะพี่ตุ๊
เบอร์สี่สิบสี่เบอร์สวยด้วยเบอร์สี่สิบสี่ผม
ครับ
คือเมื่อผมซื้อเนี่ยเงินจนหมดบัญชีอ่ะ ให้เขาดูว่าเนี่ยเงินผมหมดบัญชีมีเงินอยู่ห้าหมื่นนะ
ครับ
ถอนมาสี่หมื่นเก้าเหลือ เหลือพันเดียวในบัญชีอ่ะ ซื้อหมดบัญชีเลยซื้อองค์เนี้ยโอ้โหเบอร์สี่สี่ด้วยก็ซื้อ
อ๋อ ถือว่าแพง
ซื้อว่าซื้อว่า
ใช่ไหมพี่ตอนนั้นสี่หมื่นกว่า
ซื้อว่าก็ก็ซื้อได้ก็ซื้อได้เพราะว่ามันเหรียญเงินนี่ใช่ไหมแล้วมีตลับทองใบด้วย
อืม
ก็ถือว่าสี่หมื่นกว่าเนี่ยสี่หมื่นเก้า
ครับ
ก็โอเคซื้อได้แต่ว่าเงินในบัญชีมีอยู่ห้าหมื่นเบิกหมดบัญชีเลยกันเหลือพันเดียวตอนนั้นตัดใจซื้อ
ครับ
ซื้อเก็บไว้อะก็ซื้อเก็บไว้โอ้โหเก็บไปเลยเพราะเราตอนนั้นนะผมสะสมเนี่ยตอนนั้นทำงานอยู่เนี่ยผมไม่ได้ขายเลยนะซื้อเก็บอย่างเดียว
ครับ ครับ ครับ
ซื้อเก็บอย่างเดียวเนี่ย จนจนพวกที่แบงค์เนี่ยกลางวันเนี่ยผมจะไปกินข้าวที่วัดกำแพงแล้วก็ซื้อพระมาทุกวัน
ครับ
เพราะพระมันถูกเนี่ยหลักร้อยใช่ไหมกลับมาจนพวกที่แบงค์บอกว่าวันนี้ได้มากี่องค์อะ
ครับ
หมดไปกี่ร้อยอะวันนี้ก็ได้ทุกองค์อะวันสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยเนี่ยเช่าทุกวัน
ครับครับ
ก็โดยพระส่วนใหญ่พระที่เช่าเนี่ยก็จะเป็นพระที่เราชอบอะมีหลวงพ่อโสธรบ้างเจ้าคุณนอบ้างหลวงปู่ทิมบ้างเนี่ยโดยเฉพาะสามองค์เนี่ย
ครับ ครับ
ที่ผมเช่ามาเยอะ
แล้วเนื้อเงินพี่ตุ๊ตอนนี้ขายไปยัง
ขายไปแล้ว
เอ้าเหรอพี่ขายได้เท่าไหร่
ที่ ขายไปสองล้านสอง
ฮะ
ขายไปสองล้านสอง
ซื้อสี่หมื่นเก้า
ขายไปสองแต่ห่างกันหลายปีนะตอนที่ตอนที่หลวงปู่ทิมผมเก็บไว้เป็นสิบปีอะจนหลวงปู่ทิมขึ้นมาช่วงพีคมากอะแรงมากนะ
ขาย อ่าครับพี่
ผมเนี่ยคือปกติปกติผมจะไม่ปล่อยพระ
ครับ
แล้ววันนั้นน่ะวันดีคืนดีเนี่ยไม่รู้เอ่ยชื่อได้เปล่า
ครับ
ตีบูมเนี่ยเขามาเลี่ยมพระที่ศรีราชาเอาพระมาเลี่ยมพลาสติกกับช่างเปียก
อืม ครับ ครับ
แล้วพอดีช่างเปียกบอกว่าตีบูมว่าบอกตีบูมว่าเนี่ยพี่ตู้เขามีเหรียญเจริญพรเงินเบอร์สี่สิบสี่
อืมอื
ไม่รู้เขาขายเปล่านะลองคุยก็ดูเขาก็เจอผมพอดีเขาบอกว่าพี่จะขายไหมบอกว่าผมยังไม่ได้ขายเลยครับตอนเนี้ย
ม ครับ ครับ
แล้วก็ขอดูรูปผมก็ส่งรูปให้เขาดูเสร็จบอกว่าถ้าพี่จะขายเมื่อไหร่บอกผมนะ
อืม ครับ
หลังจากนั้นมาอีกประมาณสักสักเดือนหรือสองเดือนเนี่ยผมนั่งคิดเอ๊ะจะเก็บไว้ทำไมนะแขวนก็ไม่ได้แขวนนะ
อืม
และอีกอย่างหนึ่งเราก็อยากจะทำบุญด้วยเก็บ
พระอยู่ที่แบงก์ตลอด
อยู่ที่แบงก์อยู่ที่แบงก์เทพบางปะสร้อยเนี่ยพระหลวงปู่ทิมคือพระที่เลี่ยมทองแพงๆเนี่ยผมจะไว้ที่แบงก์หมด
อ่าครับ คือตั้งแต่ปีสมัยนู้น
สำหรับสำหรับไปปีสามกว่าแหละ
ก็คือพระไม่ได้มาแฝงเลยอยู่อยู่แบงก์
ไม่ได้มาแขวน ส่วนใหญ่มาเนี่ย
คุ้มครองแบงค์ตลอดเลย
เงินผมบอกตอนนั้นผมจะเลี่ยมทองหมด
ครับพี่
พอได้มาปั๊บเนี่ย เงินเดือนออกเช่าพระโบนัสออกเลี่ยมทองมันจะเป็นสูตรอย่างนี้
อืม อ่าครับ
แล้วส่วนใหญ่ผมเลี่ยมทองผมจะเลี่ยมจากร้านฮิจุก
ครับ
เนี่ยประจำพอเลี่ยมเสร็จผมก็จะเก็บเข้าเซฟเก็บตลอด
ครับครับครับ
เนี่ยเก็บสะสมมาเรื่อยเลยนะ
ครับ
จน เนี่ยที่ว่าตีบูมเนี่ยมาขอซื้อผมเนี่ย
ครับ
สองล้านสองผมก็เอามาให้เขาดูทั้งหมดมีทั้งหมด ห้าองค์
อืม
ก็จะมีเหรียญเหรียญเจริญพรเงินเนี่ยเหรียญหนึ่งนะและอีกสี่เหรียญเนี่ยก็จะเป็นเหรียญเจริญพรบนทองแดงเลี่ยมทองเจริญพรล่าง โหตัวทอเลี่ยมทอง
ครับ
เจริญพรสอง เลี่ยมทองแล้วก็ห่วงเชื่อม
ครับ ครับ
เลี่ยมทอง
ที่ซื้อมาหลักร้อย
ที่ห่วงเชื่อมซื้อมาสามร้อย
ครับ
เจริญพรบนซื้อมาเจ็ดร้อย
อืม
ที่แพงหน่อยคือคือหลังจากนั้นแล้วมันก็จะซื้อเหรียญเจริญพรล่างโคโตทอเนี่ย
ครับ
ซื้อหกพัน
หกพัน
แล้วที่แพงที่สุดก็คือ เจริญพรสอง
ครับ
ซื้อหมื่นหกพันห้าร้อยพร้อมทอง
อ๋อ
องค์นี้ได้จากสมบัติหลวงโป๊ะ
อ๋อพี่บัตร
สมบัติหลวงโป๊ะซื้อมาที่วัดเครือวันเนี่ยหมื่นหก ซื้อต่อหน้าผมเนี่ยแหละเดี๋ยวผมบอกว่าบาทเอาเท่าไหร่บอกเอาห้าร้อยแล้วกันพี่ก็เลยจ่ายกันไปหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย
อ๋อพี่ตุ๊ตัดต่อเลยให้กำไรพี่บัตรห้าร้อย
ตัดต่อเลยคือต่อหน้าเราเนี่ยเราเห็นก็อยู่เขากำลังซื้อกันอยู่แล้วก็ดูยืนดู
ครับพี่
พอเขาซื้อเสร็จปั๊บผมว่าบัตรเอาเท่าไหร่บอกเอาพี่ห้าร้อยแล้วกัน <laughs> โอเค ผมก็จ่ายเข้าไปหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย แล้วก็อยู่กับผมเก็บกับผมจนนานมากแหละคือเก็บเป็นหลายสิบปีจนจนตีบูมเนี่ย มาขอซื้อเหรียญเงินผมไปเดี๋ยวจะขอซื้อสี่เหรียญนี้ผมด้วยผมบอกว่าให้ผมล้านหนึ่งผมบอกว่ายังไม่ขายแล้วขอดูไว้ดูต่างหน้าหน่อยเพราะว่าเหรียญเงินเอาไปแล้วก็เก็บไว้สี่เหรียญนี่แหละ
อ๋อ อืม อืม ก็คือพี่ตุ๊ปล่อยเนื้อเงินไปก่อน
เออบัตรเหรียญเงินไปก่อน
อีก ส่วนที่เหลือยังไม่ได้ปล่อยใช่ไหมครับพี่
ยังไม่ได้ปล่อย ยังไม่ได้ปล่อยก็เก็บเอาไว้นี่แหละเก็บเอาไว้เก็บไว้จน
อืม
เมื่อปีที่แล้วนี่เอง
หึ
เก็บไว้นานมาก
อ๋อสรุปก็คือชุดชุดชุดที่เหลือก็ปล่อยไปแล้วเหมือนกัน
ปล่อยคือชุดที่เหลือคือปล่อยเพิ่งปล่อยเมื่อปีที่แล้วไง
อ๋อได้เท่าไหร่พี่ชุดนี้
ขายไปหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น
หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทโอ้
ใช่บาทสี่องค์สี่องค์หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น
ครับ
ผมเปิดเข้าไปล้านสอง
ครับ
แล้วก็เขาต่อต่อไปต่อมาเนี่ยเหลือที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นผมบอกว่า
อืม
ผมขายชุดนี้แล้วเนี่ยผมจะเอาเงินทำบุญ
อ๋อ
อุทิศส่วนกุศลให้กับหลวงปู่ทิมเพราะว่าผมเก็บพระหลวงปู่ทิมมาเนี่ยผมก็ได้เงินจากหลวงปู่ทิมมาเยอะพอสมควรนะ
ครับ ครับ
คือพระไม่เยอะหรอกแต่ว่าจำนวนเงินมันสูงพระไม่มันราคามันแพงกันที่เราซื้อมาไม่กี่ตังค์แล้วได้ราคาเนี่ยเรากะว่าเราก็จะทำบุญโดยเอาเงินเนี่ยถวายมอบให้กับโรงพยาบาลสมเด็จพระศรีราชา
ครับ
ผมว่าเป็นโรงพยาบาลที่หลวงปู่ทิมเคยไปรักษาตัว
อ๋อ
หลวงปู่ทิมเคยรักษาตัวที่โรงพยาบาลสมเด็จพระศรีราชาแล้วก็ผมกับภรรยาเนี่ยก็รักษาตัวกับโรงพยาบาลสมเด็จศรีราชาตลอด
ครับ ครับ
เราก็กะจะมอบเงินให้กับโรงพยาบาลสมเด็จพระศรีราชา
ครับ
จนผมบอกผมบอกที่คนซื้อผมว่าผมจะเอาเงินส่วนนี้มอบให้กับโรงพยาบาลสมเด็จพระศรีราชานะ
อืมอืม
เขาบอกเขาก็อนุโมทนาบุญด้วยให้เราอนุโมทนาบุญด้วยเราก็โอเค
ครับ ครับครับ
แล้วก็ ขายเขาไปเสร็จแล้วก็เอาเราก็เอาเงินมอบให้โรงพยาบาลสมเด็จพระศรีราชาแล้วก็ไปมอบกับสมเด็จพระเทพ
อ๋อมอบให้กับสมเด็จพระเทพเลยเหรอพี่
พระเทพ ปกติสมเด็จพระเทพเนี่ยท่านจะเสด็จท่านจะเสด็จที่ศรีโรงพยาบาลโรงพยาบาลศรีราชาเนี่ย
ครับ
บ่อยมากแล้วตอนหลังเนี่ยท่านธุระเยอะมากเนี่ยท่านก็ไม่ได้เสด็จไง
อืม
เราก็ต้องไปมอบท่านที่ สภากาชาดไทย
ครับ
ก็ไปกันเนี่ยกับภรรยากับน้องสาวเนี่ยไปมอบกันที่สภากาชาดไทย
จำนวนเงินเท่าไหร่พี่
หนึ่งล้านบาท
หนึ่งล้านบาท
ใช่มอบให้โรงพยาบาลสมเด็จแล้วก็ถวายกับพระเทพ
อ๋อ ครับ
นะ คือเราตั้งใจไว้แล้วโอเคเราจะอุทิศส่วนกุศลให้กับหลวงปู่ทิมด้วยไงเพราะว่าเรา
อืม
เราได้ จากท่านมาใช่ไหม
ก่อนที่หลวงปู่จะมรณภาพก็รักษาที่นี่ไหมพี่
ก็รักษาที่นี่ใช่ใช่
อืม
คือหลังจากที่รักษาที่โรงพยาบาลสมเด็จแล้วก็ท่านกลับไปก็ไม่นานท่านก็มรณภาพ
อ๋อ
นะจนได้เล่นเหรียญรุ่นที่ที่สร้างเหรียญ หยดน้ำกับเหรียญรุ่นนั่งพานเนี่ย ก็สร้างเพราะว่าท่านป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จ
อืม
<coughs> รุ่นเนี้ยเป็นรุ่นที่ปางหยินกับเจริญชินพรสร้าง
ครับ
ตอนนั้นหลวงปู่ทิมป่วยอยู่
อืม
ก็เอาพระไปให้ท่านปลุกเสกที่โรงพยาบาล
ที่โรงพยาบาล
โรงพยาบาลเออใช่อันนี้แหละ
ครับ
ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เราต้องมอบให้โรงพยาบาลสมเด็จนี่แหละ
อ่ะพี่ตู้อันนี้ยังไม่ได้ปล่อยนะ
ยังไม่ได้ปล่อยครับอันนี้บูชาอยู่
เอาแขวนไว้ก่อนพี่แขวนไว้ก่อน
และปกมะขามเนี่ย
ครับ
ปกมะขามที่ผมเก็บเนี่ยเพราะว่าอะไรมีคนเล่าให้ฟังว่า
อ้าวเพราะอะไรมีประสบการณ์อะไรอีกพี่
มีประสบการณ์ไม่คิดว่าประสบการณ์คือคือหลวงปู่เป็นคนพูดเอง
อ้าว อ๋อ
มีคนหนึ่งนะเขาเคยทำงานอยู่ที่ระยองเนี่ยแล้วเขาชอบหลวงปู่ทิมมากศรัทธาหลวงปู่ทิมมากไปกราบหลวงปู่ทิมบ่อย
ครับ
แล้วก็ไปเสร็จปั๊บเขาก็ไปเช่าบูชาเนี่ย พระจาก ที่วัดเนี่ย
ครับ
เช่ามาเสร็จเนี่ยหลายอย่างหลายองค์เหมือนกันเสร็จปั๊บแล้วหลวงปู่ทิมนั่งอยู่ด้วย
ครับ
เขาก็เอาให้หลวงปู่ทิมปลุกเสกให้ทิ้งในมือเนี่ย
อืม
แล้วก็ ส่งคืนให้อย่างเงี้ย แล้วก็เขาก็ถามหลวงปู่ทิมว่าหลวงพ่อหลวงพ่อองค์ไหนดีที่สุดอ่ะ หลวงปู่ทิมพูดว่าองค์จ้อยอ่ะ
อ๋อ
องค์จ้อยอ่ะเขาพูดอย่างนี้คือองค์จ้อยคือปกจ้อยใช่ไหมเนี่ยเนี่ยเขาบอกเนี่ยหลวงปู่ทิมเป็นคนพูดเองว่า
เออครับครับ อืม
ปกจ้อยเนี่ย
พี่ตู้ก็เลยหามา
ก็เลยหาโอเคยังไงก็ต้องมีปกจ้อยแฝงเหมือนกันแล้วว่าท่านหลวงปู่ทิมเป็นคนบอกว่าปกจ้อย เป็นพระที่ดีอ่ะใช่ไหมคือที่จากจากเล่าให้ฟัง
โอเค ครับพี่ครับพี่ขอบคุณมากครับพี่ตู้